สวัสดีสมาชิกรถมือสอง Channel ครับ วันนี้ปรับราคาอีกหนึ่งลำครับ Almera สวยๆเลยครับ จากราคา ห้าแสน กว่าเหลือ สี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน นะครับ รถใหม่ๆ เครื่อง หนึ่งจุดศูนย์ เทอร์โบด้วยนะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด สีเทาล้อแม็กครบคันตัวท็อปสุด โอ้โห ราคาน่าสนใจเลยนะครับ ถ้าหากคุณไปซื้อป้ายแดงคุณประหยัดเงินไปเกือบ สามแสน บาทนะฮะ ตัวนี้สวยจริงครับ เครื่องดีประหยัดน้ำมันแรงมานะฮะ คู่แข่ง Honda City เลยนะครับเพื่อนๆ ตัวนี้แหละครับ ตัวช่วยชีวิตนิสสันเลยนะฮะ ดังนั้นใครที่ชอบมีสไตล์นะครับ กับ NISSAN ALMERA นะครับ ตัวนี้ยังเป็นเบาะผ้าอยู่นะครับ ใครที่สนใจนะครับ ตัวนี้ลดราคานะฮะจาก ห้าเก้าเก้า นะครับ ตอนนี้เหลือ สี่เจ็ดห้า นะครับ สวยๆกันเลยนะครับ รับรองไม่ผิดหวังนะครับ ทั้งนอกทั้งในเดิมๆ รถใหม่จริงนะฮะสภาพป้ายแดงสภาพนางฟ้าแน่นอนนะครับ เฮียเข้าใจดีครับ ใครสนใจรีบเลยนะครับ จัดไฟแนนซ์เครดิตดีไม่ดี มาคุยกันก่อนเดี๋ยวช่วยดันให้จบได้นะครับ ต่างจังหวัดก็ออกได้นะครับ วิดีโอคอลมาคุยกันได้นะครับผม รถนะครับก็สวยๆแบบนี้เลยนะฮะ คุณประหยัดเงินไปเยอะนะครับ สองแสน กว่าบาทนะ โอ้โห NISSAN ALMERA ตัวนี้ลดราคาแล้วนะครับ ย้ำนะฮะ ลดราคาวันนี้เป็นวันแรก รีบเลยใครสนใจนะครับ สภาพป้ายแดงไม่ต้องคิดอะไรเยอะครับ ผ่อนเบาๆนะครับ สนใจแอดไลน์มาที่ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สี่ ห้า สาม เจ็ด ห้า รถดีๆสวยๆครับ เพิ่งปรับราคาใหม่เพื่อนๆ รีบเลย